สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูกอล์ฟอีกครั้งนะครับ ในวิชาศิลปะ อี พี ที่ สิบสอง นะครับสำหรับเด็กๆชั้นป หนึ่ง ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูก๊อฟจะพาทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเลย เราก็ยังจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมีอุปกรณ์อะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน อุปกรณ์อย่างแรกก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกระดาษ เอ สี่ นะครับ แต่รอบนี้เราจะได้พับ ก็ยังจะต้องใช้กระดาษอยู่สองแผ่นนะครับ ต่อไปก็เป็นดินสอยางลบนะครับ แล้วก็สีนะครับ จะเป็นสีเมจิก สีไม้ หรือสีน้ำที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับ เอาสีอะไรก็ได้ที่เราสะดวกเลย ต่อไปนะครับ ก็ยังจะต้องได้ใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือกาวแล้วก็กรรไกรนะครับ ในคลิปนี้ใน อี พี นี้นะครับ เราจะต้องมีการตัดนะครับ แล้วก็มีการติดกาวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครยังใช้ไม่คล่องนะครับ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วยเราในการใช้กรรไกรก็ได้นะครับ อ่า หลังจากเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะได้เรียนอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ที่ครูก๊อฟจะพาเด็กๆนะครับ ทำวันนี้ก็คือการพับแมวกระดาษนะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูก๊อฟจะมีขั้นตอนในการพับให้พวกเราดูนะครับ ว่าการพับหัวแมวนั้นจะต้องพับแบบไหนนะครับ มีขั้นตอนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เด็กๆนะครับ เตรียมกระดาษมาเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งแผ่น แล้วก็ให้เด็กๆนะครับ พับมุมเข้ามาที่ครูก๊อฟชี้นะครับ เมื่อกี้นี้ เหมือนกับที่เราพับเรือใน อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ให้พับมาเหมือนกันเลย อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะมีด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็ให้เด็กๆนะครับ พับเข้ามานะครับ แล้วก็รีดให้เรียบร้อย อ่า กางออกนะครับ แล้วก็จะมีเส้นใช่ไหมครับ ก็ให้เด็กๆนะครับ เอากรรไกรนะครับ มาตัดตามเส้นเหมือนเดิม อ่า ในการใช้กรรไกรก็ให้เด็กๆระวังสักนิดนึงนะครับ ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วยตัดได้นะครับนะ พยายามจับกระดาษดีๆนะครับ ตัด ออกมาให้ตามเส้น หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีเส้นตรงกลางใช่ไหมครับ ให้เด็กๆนะครับ พับ อย่างนี้นะ ขึ้นมาปุ๊บ ให้มันเป็นรูปแซนด์วิชสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ อ่า รีดให้เรียบร้อยนะ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เรารีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราพลิกกลับมานิดนึงนะครับ แล้วก็เด็กๆเห็นมุมตรงนี้ไหมที่ครูก๊อฟชี้นะครับ ให้เด็กๆนะครับ พับขึ้นไปนะครับ ชนข้างบนเลย อย่างนี้ อ่า พับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รีดให้เรียบร้อย ทีนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปมันจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะครับ ก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เด็กๆนะครับ เอามุมตรงนี้นะ ที่ครูก๊อฟชี้นะครับ พับเอียงลงมาอย่างนี้นะ อ่า ให้มันขนานกันอย่างนี้นะครับ อย่าเลยนะ อย่าเลย อ่า ทั้งสองด้านนะครับ มุมฝั่งนี้เหมือนกัน แล้วก็พับลงมานะครับ ปุ๊บ อย่างนี้นะ ให้มันขนานกันนะครับ พยายามจัดดูนะครับ มันจะได้มาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครทำถูกต้องนะครับ มันจะไม่เลยออกมานะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ก็ยังยากอยู่นิดนึงนะครับ อ่า เด็กๆเห็นที่ครูก๊อฟชี้ไหมครับ ตรงนี้นะ ให้เด็กๆนะพับเอียงขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่ตรงที่ครูก๊อฟขนานอย่างนี้นะครับ พับเอียงขึ้นไป แล้วก็เรียกรีดให้เรียบร้อยนะครับ อ่า สองข้างนะครับ เหมือนกันเลย ให้มันขนานกับตรงนี้นะ ปุ๊บ แล้วก็รีดนะครับ มันก็จะเริ่มได้เป็นหูแมวแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ มุมข้างล่างนี้นะครับ ตรงที่ครูก๊อฟชี้นะครับ ก็ให้เด็กๆพับขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ พับเอียงๆนะ อย่างนี้นะ ปึ๊บ อ่า พับขึ้นมาครับ อย่างนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ พับขึ้นมาเหมือนกัน ฮึบ อ่า อย่างนี้ แล้วก็กดนะครับ รีดให้เรียบนะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ลองพลิก อ่า พลิกออกมาก็จะกลายมาเป็นหน้าแมวแล้วนะครับ อย่างนี้ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ เด็กๆเห็นมุมตรงนี้ไหมครับ ที่ครูก๊อฟชี้อ่ะ ให้เราพับมุมข้างบนเข้าไปอีกนิดนึง ปึ๊บ อ่า เราก็จะได้มาเป็นหน้าแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเด็กๆคนไหนนะครับ ยังไม่เข้าใจก็สามารถรีวิดีโอนี้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ในขั้นตอนการพับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นการตกแต่งหน้าของแมวนะครับ เราก็ใส่หน้าตาใส่ลวดลายเข้าไปได้เต็มที่เลยนะครับ เด็กๆสามารถจินตนาการเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่แมว เราก็ลองนึกดูว่าเป็นตัวอะไร เป็นหมู เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เด็กๆเลย หลังจากที่ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วาดเสร็จเรียบร้อยก็เอาสีมาระบายให้สวยงามนะครับ นี่นะของครูก๊อฟก็ระบายไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเสร็จออกมาสมบูรณ์เป็นแบบนี้ อ่า อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้พอเราได้แมวเสร็จแล้วนะครับ ได้หัวแมวเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะ เอาไปทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากที่เราได้หัวแมวแล้วนะครับ ต่อไปคำสั่งที่ครูก๊อฟจะให้พวกเราทำนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับนำเอา แมวกระดาษที่เราพับได้เมื่อกี้นี้นะครับนำไปติดไว้บนกระดาษนะครับ แล้วก็วาดภาพตกแต่งฉากหลังพร้อมระบายสีให้สวยงาม คล้ายๆกับเรือในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวครูก๊อฟมีตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่า นี่นะครับ ก็ให้เอากระดาษอีกหนึ่งแผ่นมานะครับ แล้วก็กาว หรือทาเข้าไปข้างหลังให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บก็ติดลงไปเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นตรงกลางกระดาษเหมือนครูก๊อฟก็ได้นะครับ เอาตรงไหนก็ได้อ่ะ แล้วก็เขียนชื่อ เขียนชั้น เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ รอกาวแห้งก่อน แล้วพอกาวแห้งเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ ลงมือวาดได้เลย อันนี้ครูก๊อฟก็เติมตัวให้แมวนะครับ แมวของครูก๊อฟ กำลังนอนอยู่บนเบาะนะครับ เบาะนั่ง อ่า แล้วก็มีลูกบอลให้แมวเล่นสักเล็กน้อยนะครับ เด็กๆสามารถจินตนาการเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ของครูก๊อฟทำเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีชั้นวางหนังสือนะครับ มีการปลูกต้นไม้ มีกรอบรูป มี กล่องของขวัญ มีอะไรเด็กๆสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้เต็มที่เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ชั้นวางหนังสือเติมนาฬิกาสักเล็กน้อย มีโคมไฟในห้องด้วยนะครับ ขอสักสองดวงนะครับ เดี๋ยวห้องมืดเกินไป แล้วก็มีหน้าต่างนะครับ เราจะเติมฉากเข้าไปในหน้าต่างด้วยก็ได้นะครับ เป็นวิวข้างนอกก็ได้ หรือเป็นยังไงก็ได้แล้วแต่พวกเราเลย ต่อไปก็ ถึงขั้นตอนในการระบายสีนะครับ ก็ เลือกสีระบายได้ตามใจชอบเลยนะครับ เด็กๆสามารถใช้สีอะไรก็ได้ครับ ระบายแมวไม่จำเป็นต้องเป็นสีส้มนะครับ เอาเป็นสีอื่นก็ได้ แล้วแต่เราเลย หรือถ้าใครไม่ได้วาดเป็นแมว ปรับเป็นตัวอื่นนะครับ เราก็ลอง จินตนาการเพิ่มเติมเข้าไปดูนะครับ ถ้าใครทำเป็นหมูเราก็ลองดูว่าหมูจะอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ หรือใครทำเป็น สุนัขนะครับ เราก็ทำเราก็คิดดูว่าสุนัขอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ เราก็เติมตกแต่งเข้าไปให้เรียบร้อย ระบายสีให้สวยงามนะครับ อ่า อย่าลืมพื้นหลังด้วยนะครับ ระบายให้เต็มนะครับ พื้นข้างล่างด้วย แล้วผลงานก็จะเสร็จออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จสมบูรณ์แล้ว อ่ะ สำหรับคลิป ตัวอย่างผลงานนะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเด็กๆที่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ่ายรูปผลงาน แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาส่งในกลุ่ม ไลน์ครูก๊อฟเหมือนเดิมนะครับ และสำหรับใน อี พี ที่ สิบสอง นี้นะครับ ครูก๊อฟก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ